ดีทุกๆคนมารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็อยู่ในชั่วโมงของการขายอ้อยนะครับ ขายทั้งท่อนพันธุ์แล้วก็อ้อยเอาไปคั้นน้ำนะครับ อ้อยนี่เป็นอ้อยแดงนะครับ เป็นอ้อยแดงมาเลนะครับ ลำมันสิออกสีแดงๆแหน่จักหน่อยนะครับ อ้อยนี่ก็ขายมาได้ 3 ปีแล้วนะครับ ในการปลูกอ้อยแดง อ้อยแดงคั้นน้ำนะครับ สิคล้ายๆกับพันธุ์สุพรรณ 50 นะครับ ลำมันค่อนข้างที่นิ่ม บ่ได้แข็งคือจั่งอ้อยน้ำตาลบ้านเฮา มันสิหวาน เหมาะกับการเอาไปคั้นน้ำนะครับ หรือว่าไปเฮ็ดอ้อยควันนะครับ เอาไปฝานเป็นท่อน พ่อค้าก็อยู่จังหวัดระนองเนาะ ส่งภายในพื้นที่ก็ 10 กิโลนะครับ ราคา 600 บาท ส่งในจังหวัดเนี่ย การส่งต่างจังหวัด จังหวัด 20 กิโล ราคา 600 บาทนะครับ สำหรับท่อนพันธุ์ 20 กิโล 20 กิโลได้หลายอยู่เนี่ย ลังเบียร์สองลัง ลังลีโอ หรือว่าไผสิมาเอาอยู่หน้าสวนนะครับ อยู่หน้าสวนอำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนองนะครับ อยู่ตำบลบางหิน คันหน้าสวนนี่ตันละ 6,000 บาท หรือว่ากิโลละ 6 บาทนะครับ คัน 100 กิโลก็ 600 เมื่อวานก็มีลูกค้ามาเอา ลูกค้าจากระนองมาเอา 100 กิโล เอาไปคั้นน้ำนะครับ ก็สิมีลูกค้ามาเวียนมาเรื่อยๆ ทั้งลูกค้าประจำนะครับ ว่าปลูกมาสิเข้าปี 3 แล้ว ลูกค้าประจำก็ยังอยู่ ลูกค้าใหม่ก็เพิ่ม อ้อยแดงมันมีดีอิหยังนะครับ ถึงสิได้ปลูก อย่างนี้ก็เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ คล้ายๆกับพันธุ์สุพรรณ 50 แต่ว่ามันค่อนข้างที่สิกรอบกว่า ค่อนข้างที่สิหอม หอมแล้วก็หวาน หอมมากๆ อันนี้หอม หลายๆคนก็สิเอาไปผสมน้ำแข็งนะครับ ผสมน้ำแข็งขาย หรือว่าผู้ใดที่สนใจปลูกในช่วงโควิดนะครับ มันก็บ่แม่นปลูกมื้อนี้ใหญ่มื้ออื่นเนาะ มันก็ได้ปลูกไว้ก่อนนะครับ ปลูกไว้ยามนั้นก็สิเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ หรือว่าสิเอาไปคั้นน้ำขายนะครับ หรือว่าสนใจสิคั้นน้ำ สิลองเบิ่งว่ามันคั้นได้บ่ ถึงบ่ลองดอก เพราะว่าผมคั้นมาแล้วนะครับ คั้นขายนำส่วนหนึ่งนะครับ หวาน หลายๆ คนก็ถามว่ามันปลูกยากบ่ปลูกอ้อยนะครับ ผมบอกเลยว่าปลูกอ้อยนี่บ่ว่าง่ายกว่าปลูกอย่างอื่นละมั้ง มีพื้นที่บ่หลายนะครับ ก็ขุดปลูก ขุด แล้วก็เอาท่อนพันธุ์ใส่นะครับ ก็ช่วงแรกๆ ก็หดน้ำให้มันแหน่จักหน่อยนะ มันสิตายนะครับ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็เอาหญ้าให้มันแหน่ ให้หญ้ามันสิคุ้ม น้ำสวนนี่กิโลละ 6 บาทนะครับ คันต่างจังหวัดก็ 20 กิโล 20 กิโลราคา 600 บาทนะครับ อันนี้รวมค่าส่งแล้วเด้อ ค่าส่งค่อนข้างที่สิแพงเลยนะครับ หอมแบบบ่มีกลิ่นเขียว กลิ่นอ้อยนี่สิฮู้จัก หอมของน้ำอ้อยนะครับ แล้วก็รสชาติหวาน พ่อค้าก็สิเอาไปผสมน้ำแข็งขาย เอาไปใส่น้ำแข็งขาย ก็ยังบ่ถิ่มความหวานกับความหอมนะครับ หรือว่าสิคั้นแล้วใส่ขวดขายเลย อันนั้นก็ได้คือกันนะครับ กิโลหนึ่งก็ได้หลายขวดนะครับ สำหรับผู้ใดคั้นน้ำขาย เฮ็ดกำไรได้ดีนะครับ สำหรับน้ำอ้อยนะครับ ผู้ใดคั้นขาย โรคระบาดมันจางๆ สิหาคั้นน้ำขายนะ มันกินเปลือก คันผู้ใดสนใจก็ผมสิเบอร์ใส่ข้างใต้นี้ไว้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาได้ในคลิปนะครับ สำหรับช่อง YouTube ก็ฝากติดตามนำนะครับ กด Subscribe ลงคลิปเรื่อยๆ ครับ มื้อละคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ครับ ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ